กดรับเลย Show Time ประตูฟรีของอินเดียครับผมนี่ เท่ๆไปเลยครับผมกูพีทซิงซานดู ผู้รักษาประตูทีมชาติอินเดียนะครับ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงก็ต่อเมื่อมันมีการเปลี่ยนแปลงไงผมเชื่อว่าหลายคนคงอยากเห็นธีราทรในเวอร์ชั่น skill นี้ Edge Crossing
Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับวัตถุประสงค์หลักของพี่โคที่ก่อนหน้านี้เนี่ยให้พวกเราได้สามารถทำการเปลี่ยน Country Allegiance ให้ตรงกับความเป็นจริงนะครับจริงๆวัตถุประสงค์ถ้าเกิดผมได้อ่านจากข้อความจากประกาศนะครับถ้าตีความจากตรงนั้นเนี่ยเข้าใจว่า 1 เพื่อคุ้มครองผู้เยาว์นะครับกฎหมายบางประเทศแต่ละประเทศจะไม่เหมือนกันนะครับ2ก็คือใส่ข้อมูลให้มันเป็นความเป็นจริงนะครับผมเพื่อที่ว่าเดี๋ยวมีกิจกรรมหรือมีอีเวนต์อะไรต่างๆนานาหรือว่าคัดเลือกตัวแทนการแข่งอะไรพวกนี้มันจะได้ตรงกับความเป็นจริงจะได้ไม่มีปัญหาภายหลังนะครับแต่เผอิญว่าการเลือกประเทศนี้เนี่ยเราส่วนใหญ่ก็จะไปคำนึงถึงเรื่องของอีเวนต์นะครับเรื่องของแพ็คนะเรื่องของทองแจกฟรีนะครับที่จะมีให้ รับฟรีกันบ้างต่างๆนานานะครับก็คือหลักๆกิจกรรมนั่นแหละนะครับหลายคนก็เลยเทใจไปที่ญี่ปุ่นนะครับเจ้าของเกมนะครับซึ่งก็มีอีเวนต์มีแพ็คมีแจกทองทุกอาทิตย์อะไรเงี้ยนะเล็กๆน้อยๆสะสมกันไปเนี่ยก็เปลี่ยนไปญี่ปุ่นกันเยอะนะครับผมมันก็เลยทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าอุปทานหมู่เอ้ย อะไรเอฟเฟกต์เดีย อุปทานเอฟเฟกต์นะครับผมก็เปลี่ยนกันไปเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่เปลี่ยนไปญี่ปุ่นนะครับผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพื่อที่ว่าจะเล่นอีเวนต์นะครับไม่ได้ไปจะลงแข่งไม่ได้อะไรมากในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมันมีตัว Show Time เนาะของไทยลีกนะครับผมให้เราได้โหวตกันนะครับเพื่อที่จะลุ้นว่าจะเป็นใครเดี๋ยวเราพูดถึงประเด็นนี้ด้วยนะครับผมก่อนอื่นนะฮะผมจะอยากลองสร้าง ID ใหม่แล้วก็เลือกที่อินเดียนะครับให้ทุกคนได้หายสงสัยนะครับกดเข้าไปปุ๊บเข้าไปอินเดียนะ ไป
A few moments later.
อยู่นี่ฮะโอ้โหหาตั้งนานต้องชนะในอีเวนต์นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวลองดูฮะไป
A few moments later.
โอเคครับ ชนะเรียบร้อย และของรางวัลที่เราได้นะครับผมก็คือนักเตะ Show Time ผู้รักษาประตูของอินเดียนะครับผมก็คือกูพีทซิงซานดูนะฮะไปดูมาแล้วนะครับนี่เป็นผู้รักษาประตูทีมชาติอินเดียนะครับผมเราอาจจะถ้าเกิดเราไม่รู้จักเราไม่ได้ติดตามเราอาจจะไม่ได้ฟินนะครับผมเดี๋ยวลองกดดูฮะกดรับดูนะครับ กดรับเลย Show Time ประตูฟรีของอินเดียครับผมนี่ เท่ๆไปเลยครับผมกูพีทซิงซานดู ผู้รักษาประตูทีมชาติอินเดียนะครับ นี่ฮะเป็น Show Time ด้วยนะครับระดับ2 5 ดาวด้วยนะครับแล้วก็มี2 boost นะครับคือใส่ booster เม็ดที่2ได้ด้วยนะครับไม่ใช่เล่นๆนะครับไม่ใช่เล่นๆนะนี่ ลองอัพตีผมไม่แน่ใจว่าที่อัพผมมีพอหรือเปล่าโอ้มีตั้ง8ชิ้นนะลองอัพดูครับจะตันเท่าไหร่ แต่โค้ชผมไม่มีนะนี่เป็น ID ใหม่นะฮะ92นะฮะ92แบบว่ายังไม่ได้ใส่โค้ชนะครับก็น่าจะประมาณ90 ปลายๆนี่ค่าพลังประตูนะครับ Goalkeeping Booster นะครับผมแล้วก็ไม่มี skill พิเศษนะครับผมผู้รักษาประตู Show Time ฟรีนะครับผมเฉพาะ ID อินเดียเท่านั้นนะครับผมกดเข้ามาให้ดูนะครับผมเพื่อให้หายข้อสงสัยสำหรับคนที่อยากรู้นะครับเห็นประตู Show Time ฟรีจะรับยังไงรับได้เฉพาะ ID อินเดียนะครับ ทีนี้เราเข้าสู่ ID ไทยนะครับผมคือไทยเนี่ยทั้งในเว็บแล้วก็ในเกมนะครับผมมาดูว่าตอนนี้เนี่ยกิจกรรมล่าสุดนะครับซึ่งเมื่อวานเราก็ทำคลิปเรื่องนี้ไปแล้วเราพูดถึงเรื่องนี้ไปแล้วในคลิปนั้นนะครับผมแต่ว่าคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกกันนิดนึงนะครับว่า Show Time ที่มีโอกาสได้แล้วควรที่จะโหวตเนี่ยเป็นใครกันดีเนาะนะฮะถ้านักเตะคนนี้เป็น Show Time จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวขอโหวตแมนยูก่อน <laughs> อาร์เซนอลโหวตไปก่อนนะอันนี้คนละอันกันนะครับคนละอันกันนะครับผมนี่ถ้าเป็น ID ไทยนะครับมันจะมีให้เราโหวตนักเตะ Show Time นะครับนักเตะจากไทยลีกได้นะครับเลื่อนถ้าไม่มีนี่คือไม่มีนะเลื่อนดูดีๆนะถ้าไม่มีแสดงว่า ID ของคุณเนี่ยมีปัญหาคืออาจจะไม่ใช่เป็น ID ไทยแท้นะครับผมอ้าวเฮ้ยไม่มีว่ะไม่ได้เป็นไทยแท้เหรอเนี่ยไม่มีID นี้ก็ไม่มีเหมือนกันนะเดี๋ยวขอเข้าไปดูนิดนึงดิในเกมเป็นอะไร อ๋อ ในเกมเป็นอาร์เตอร์ครับทุกคน ถ้าในเกมเป็นอาร์เตอร์ยังไม่ได้เลือกไทยเนี่ย มันก็จะไม่มีให้นะครับผม ทีนี้ก็พอดีเลย จะได้ส่องปัญหาให้ทุกคนได้รู้เลยนะครับ บางคนที่ไม่มีให้โหวตเนี่ย แสดงว่า ID ของคุณเนี่ย ในเกมหรือในเว็บเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นไทยแท้ หรือบางคนเนี่ยบอกว่าผมเป็นไทยทั้งในเกมและในเว็บเนี่ย คุณอาจจะมาเปลี่ยนทีหลังหรือเปล่านะครับ ถ้ามาเปลี่ยนทีหลังหลังจากอีเวนต์นี้มันมา มันอาจจะไม่ได้ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนให้ดูแล้วกันนะครับ ผมขอเข้าไปเปลี่ยนในเว็บแป๊บหนึ่งฮะ ปัญหาของบางท่านเนี่ยก็อาจจะเหมือน ID นี้ของผมก็ได้นะครับ คือในเกมเนี่ยเป็นอาร์เตอร์ที่เห็นเมื่อกี้นี้นะครับ ส่วนพอเข้ามาดูในเว็บเนี่ยเป็นไทยแลนด์นะครับ คือจริงๆในเว็บมันก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ แต่ว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงก็ต่อเมื่อนะครับ มันมีการเปลี่ยนแปลงไง แต่เผอิญหน้าในเกมเนี่ยตอนที่เขาเปิดให้เปลี่ยนเนี่ยอาจจะกดข้ามไปไม่ได้เปลี่ยนนะครับผม และพอจะมากลับเปลี่ยนในเว็บเนี่ยครับผม มันเป็นไทยแลนด์อยู่แล้ว แต่ในเกมเป็นอาร์เตอร์เนี่ยทำให้เราพอเราเปลี่ยนไทยไปปุ๊บเนี่ยมันจะไม่มีผลการเปลี่ยนแปลงไง นึกออกปะผมต้องกดให้ดูนะมันบอกว่าตรงนี้เปลี่ยนเป็นไทยแลนด์แล้วนะเดี๋ยวผมลองเข้าไปดูในเกมนะครับว่ามันจะเปลี่ยนให้หรือเปล่านะครับแต่ลองดูว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับผมต้องออกเกมเข้าใหม่นะครับเข้าไปที่เดิมครับ user personal information ครับผมยังเป็นอาร์เตอร์อยู่นะครับเหตุผลก็เพราะว่าอย่างที่ผมบอกแหละคือของเดิมเนี่ยในเว็บเนี่ยมันเป็นไทยแลนด์อยู่นะครับพอเราไม่ได้เปลี่ยนนะมันก็ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับจะสังเกตเห็นว่าไอ้ข้อความที่บอกว่าสามารถเปลี่ยนได้อีกทีเนี่ยหลังจาก60วันเนี่ยมันจะไม่ทำงานด้วยนะครับเพราะว่าผมกด next ไปปุ๊บมันบอกว่าเปลี่ยนแล้วใช่ปะแต่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้เปลี่ยนเพราะมันเป็นไทยอยู่แล้วไงแล้วเราจะไปเปลี่ยนเป็นไทยได้ไงเพราะมันไม่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงเนาะแล้วผมก็สามารถกลับมาเปลี่ยนได้อีกอ่ะเนี่ยกดมาเปลี่ยนได้อีกรอบนึงไม่ต้องรอ60วันอ่ะเห็นไหมเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ตลอดถ้าแบบนี้แสดงว่ามันไม่ถูกเปลี่ยนไงทุกคนนะครับวิธีการแก้ไขสำหรับใครที่ เป็นแบบนี้นะครับก็คือในเกมเป็นอาร์เตอร์ในเว็บเป็นไทยอยู่แล้วครับมันไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเราอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงจากไทยก่อนนะครับผมคิดแบบนั้นนะผมก็จะลองให้ดูแล้วกันนะครับเราจะต้องเปลี่ยนออกจากไทยก่อนนะครับเนาะแต่ข้อเสียคือว่าเราต้องรออีก60วันนะฮะแล้วก็ค่อยกลับมาเปลี่ยนเป็นไทยอีกทีนึงมันถึงเกิดการเปลี่ยนแปลงไงอันนี้คือแบบว่าทาง logic กันนะครับผม <laughs> ทาง logic ทางระบบเลยเน้นๆเลยนะครับผมไม่งั้นเนี่ยอาร์เตอร์ในเกมเราจะไม่เปลี่ยนตามเพราะว่าตอนที่เกมให้เปลี่ยนตอนอัปเดต 4.3 ตอนแรกอ่ะ ID นี้อาจจะไม่ได้เข้ามาเปลี่ยนไงครับหรือว่ากดข้ามไปนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเปลี่ยนไปประเทศอื่นก่อนนะครับเนาะถ้าเมื่อกี้อินเดียใช่ป่ะไปเอา Show Time อินเดียมาเล่นดีกว่า <laughs> เดี๋ยวดูว่าจะได้หรือเปล่านะ <laughs> เพราะว่าเราเปลี่ยนภายหลังไงลองดูแล้วกันนะครับอันนี้คือวิธีการแก้ไขผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะครับเพราะว่าเราต้องลงทุนแลกกลับมาด้วยต้องรอ60วันนะครับแล้วเดี๋ยว Show Time ของไทยเนี่ยที่ได้จากการโหวตเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะมาหลัง60วันหรือเปล่ามันจะว่าถ้ามาไวเนี่ย ID นี้ก็จะไม่ได้ Show Time ไทยนะเนี่ยเพราะเราต้องเปลี่ยนไปก่อนนะครับผมเพราะยังไงถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนมันก็ไม่ได้อยู่แล้วถ้า ID ที่ไม่มีให้โหวตนะครับมันก็จะไม่ได้อยู่แล้วแสดงว่าระบบเนี่ยมันมองว่ามันไม่ใช่ ID ไทยนะครับถึงเราจะรอ60วันก่อนเราค่อยเปลี่ยนมันก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็เสี่ยงวัดดวงดีกว่านะครับหวังว่าพี่โคจะแจกหลัง60วันนะ <laughs> เราค่อยมาเปลี่ยนอีกทีนึงนะเราจะเปลี่ยนเป็นอินเดียนะครับไปถ้ามันสามารถเปลี่ยนได้มันจะมีขึ้นข้อความให้ยืนยันแบบนี้นะฮะนี่แล้วก็ขึ้นติ๊กถูกแบบนี้นะครับแสดงว่ามีผลแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูในเกมกันครับเราลองเข้าไปดูใหม่นะครับผมว่าในเกมเปลี่ยนไปตามหรือเปล่านะครับตามที่เราต้องการไหมนะครับเป็นอินเดียไหมเฮ้ยไม่เป็นอินเดียให้ว่ะอันนี้คือออกเกมเข้าใหม่แล้วนะในเกมไม่เปลี่ยนจากอาร์เตอร์ให้นะครับผมแสดงว่า ID ที่เป็นอาร์เตอร์ไว้เนี่ยอาจจะมีปัญหานะครับเพราะในเกมไม่เปลี่ยนให้เพราะปกติถ้าเกิดเราเปลี่ยนในเว็บตามที่เกมเปลี่ยนให้ครับในเกมมันจะเปลี่ยนตามด้วยนะครับผมถ้าแบบนี้มันจะแก้ไขปัญหาไม่ได้ อันนี้ต้องรอประกาศจากพี่โคอีกทีนึงนะครับหรือไม่เราก็ต้องส่งเรื่องไปทาง support นะครับสำหรับ ID ใครที่เจอปัญหาแบบ ID นี้นะคือมันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบนี้ไม่ได้ด้วยนะครับเนี่ยแล้วลองไปดูว่ามีอีเวนต์อินเดียหรือเปล่านะถ้ามีมันจะอยู่ตรงนี้นะครับที่ไปรับประตูฟรีอ่ะไม่มีด้วยนะครับเห็นไหมกลายเป็นเปลี่ยนอินเดียฟรีไปเลยรอบนี้เพราะว่าอาจจะมาเปลี่ยนภายหลังหลังจากที่อีเวนต์มันมาแล้วไงครับไม่มีด้วยเห็นไหมกลายเป็นว่าตอนนี้เปลี่ยนกลับไม่ได้ด้วยนะเนี่ยต้องรออีก60วันน่ะแล้วเปลี่ยนกลับเป็นไทยปุ๊บในเกมก็ใช่ว่าจะเปลี่ยนเป็นอาร์เตอร์เป็นไทยตามไปด้วยก็ต้องลุ้นอีกทีหนึ่งเพราะถ้าตาม concept มันต้องตอนนี้ในเกมมันต้องเป็นไทยมันต้องเป็นอินเดียไปด้วยนะฮะแต่ตอนนี้มันไม่เปลี่ยนตามนะครับเนี่ยผมออกเกมเข้าใหม่แล้วก็ไม่หายนะ พอกลับมาดูในเว็บจะลองเปลี่ยนจากอินเดียเป็นไทยหรือเป็นอย่างอื่นเนี่ยก็เปลี่ยนไม่ได้แล้วนะครับเพราะติด60วันแล้วล่ะนะครับต้องรอ60วันแล้วก็ลองใหม่อีกทีนึงนะฮะหรือไม่ก็ต้องส่งเรื่องไปทาง support นะครับว่า ID เราเป็นแบบนี้เนี่ยเราจะต้องแก้ไขยังไงนะครับผมเนาะก็อาจจะเป็นคนหนึ่งในไม่กี่คนนะฮะที่เจอปัญหาแบบนี้เพราะตอนที่เกมให้เปลี่ยนเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เข้ามาเปลี่ยนนะครับไม่ได้ติดตามข่าวสารหรืออาจจะหยุดเล่นไปนะครับก็จะเจอปัญหาแบบนี้นะครับผมก็ตอนนี้คงทำอะไรไม่ได้สำหรับ ID นี้นะฮะ60วันต้องรอหรือไม่ก็ถ้ารีบก็ลองส่งเรื่องไปทาง support นะครับแจ้งปัญหาไปนะครับดูซิว่าเขาจะตอบว่าอย่างไรนะครับผมก็ลองเข้ามาอีก ID หนึ่งที่ผมยังไม่ได้เข้านะครับเนี่ยมันต้องมีให้ confirm แบบนี้ใช่ป่ะ นี่แหละครับคือเหตุผลที่ผมต้องเล่นหลาย ID นะครับเพราะว่าเวลามันมีปัญหาบางอย่างบางเคสเนี่ยมันต้องใช้ ID ทดสอบนะครับทำแบบนู้นทำแบบนี้ทำแบบนั้นนะครับผมนั่นแหละครับหลายคนถามผมว่าพี่เล่น ID ไหนเป็น ID หลักเลยครับผมเล่นไปเรื่อยนะผมต้องทดสอบทุกซอกทุกมุมของปัญหาของระบบเกมนะครับเพื่อหาคำตอบมาให้ทุกคนนะครับผมเนาะก็ <laughs> เข้ามาอีก ID หนึ่งนะครับก็ดีแล้วจะเก็บไว้เหมือนกันนะครับเนี่ยอันนี้ก็ยังไม่ได้กดเลือกเหมือนกันนะครับเป็น ID ที่เขาเรียกว่าอะไรเก็บทองไว้100ทองนะครับผมแล้วก็ ยังไม่ได้เข้าไปเล่นเลยนะครับกะว่าจะเอาไว้สุ่มแบบว่ารี ID นะแต่ว่าก็ยังไม่ได้รีนะครับไม่เป็นไรเนี่ยครับถ้าเกิดเป็น ID ไทยนะครับลองเข้าไปดูนะ user information ตรงนี้นะข้างในมันจะเป็น Thailand แบบนี้นะครับผมแล้วก็มันจะมีอีเวนต์นะครับให้เราเลือกโหวตเพื่อ คัดเลือกนักเตะ Show Time จากไทยลีกนะครับเนี่ย first half of the season voting campaign ตรงนี้นะครับแต่สำหรับใครที่ไม่มีตรงนี้นะครับแสดงว่า 1 ID คุณอาจจะเป็นเหมือนกับ ID ผมเมื่อกี้ที่ข้างในเกมเนี่ยเป็น Other นะครับหรือ 2 ในเกมคุณอาจจะเป็น Thailand แล้วนะครับผมแต่ว่าในเว็บเนี่ย ID ในเว็บของคุณอาจจะไม่ใช่ Thailand อาจจะเป็นญี่ปุ่นอาจจะเป็น Other หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมถ้าเป็นแบบนั้นลองไปเปลี่ยนดูถ้าในเกมเป็น Thailand นะครับในเว็บยังไม่ได้เป็น Thailand ลองไปเปลี่ยนในเว็บดูได้ผมทำคลิปสอนไปแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนในเว็บนะครับผมก็ไปดูได้ไปหาดูย้อนหลังได้นะครับหรือถ้าเกิดบางคนบอกว่าในเกมก็เป็นไทยนะครับในเว็บก็เป็นไทยแล้วแต่ทำไมผมไม่มีหน้านี้ผมไม่มีโหวตแบบนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่า1นะฮะคุณเพิ่งจะมาเปลี่ยนภายหลังจากที่อีเวนต์นี้มันมาแล้วนะครับอาจจะมาเปลี่ยนภายหลังหรือเปล่าหรือถ้าบางคนบอกว่าพี่ผมไม่ได้เปลี่ยนเลยผมเปลี่ยนนานแล้วผมเพิ่งไม่ได้มาเปลี่ยนนะผมเปลี่ยนนานแล้วตั้งแต่มันให้เปลี่ยนเลยนะครับเป็นไทยมานานแล้วทั้งในเกมและในเว็บนะครับก็ถ้าเป็นแบบนี้แนะนำให้ติดต่อ support นะครับสอบถามแล้วก็แจ้งปัญหาไปว่าทำไม ID ผมเป็นไทยทั้งในเว็บในเกมอะไรเงี้ยนะแต่ทำไมไม่มี อีเวนต์ของเพื่อนอีเวนต์ของไทยลีกเหมือนเพื่อนๆเขานะครับผมจะบอกอะไรให้นะครับคือเหตุการณ์ครั้งนี้มันก็บอกเราหลายอย่างนะครับผมเราจะมองได้2มุมมองนะครับ1ก็คือว่าพี่โคเนี่ยให้ความสำคัญกับการเปลี่ยน country allegiance นะครับให้ตรงกับความเป็นจริงนะครับวัตถุประสงค์ก็คือคุ้มครองผู้เยาว์อย่างที่บอกไปใช่ปะแต่หลักๆเนี่ยผมเข้าใจว่าก็อย่างที่ผมเคยคุยไว้ในตั้งแต่วันแรกๆเลยที่มันมีระบบนี้มานะครับบอกว่าใครอยากเปลี่ยนเป็นญี่ปุ่นก็ตามใจนะครับสุดแล้วแต่คุณเลือกนะครับผมแต่อนาคตอ่ะผมเชื่อว่าพี่โคให้เราสามารถที่จะเลือกได้ตรงแบบนี้แสดงว่าในอนาคตมันอาจจะต้องมีนะครับเราหวังว่ามันจะต้องมีอีเวนต์หรือแคมเปญที่แยก ID ไทยหรือแม้กระทั่ง ID อื่นๆนะครับอย่าง ID อินโดก็มีแจกอินฟลูเอนเซอร์นะการ์ด Show Time นะถ้าเกิดใครเล่นอินโดID อินโดนะฮะก็จะมีแจกอยู่เหมือนกันนะครับผมเนาะ ID อินเดียเห็นไหม ID อินเดียที่เราเข้าไปดูเมื่อกี้เนี่ยเขาก็แจก Show Time ประตูของอินเดียนะครับผมก็หมายความว่ามันไม่ใช่แค่ ID ญี่ปุ่นเท่านั้นแล้วนะครับผมที่จะมีอีเวนต์แตกต่างจาก ID อื่นๆนะครับผมแต่เราก็ต้องยอมรับว่าญี่ปุ่นอาจจะมีเยอะกว่าเพื่อนๆอยู่แล้วนะครับมันมีแจกของรางวัลเป็นของรางวัลที่ส่งภายในประเทศด้วยที่มันจับต้องได้เป็นเสื้อเป็น gift shop อะไรพวกนี้ก็มีเห็นแจกอยู่นะครับแต่ว่าเราไม่ได้อยู่ที่ญี่ปุ่นเราไปร่วมสนุกกับเขาไม่ได้หรอกถึงแม้คุณจะเปลี่ยน ID เป็นญี่ปุ่นก็ตามนะครับแน่นอนนะแนวโน้มตอนนี้เนี่ย สำหรับ ID ต่างๆ แต่ละประเทศผมเชื่อว่าพี่โคให้ความสำคัญนะครับ คือเขาจะพยายามให้ความสำคัญกับทุกๆ ID นะครับผมไม่เช่นนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นดาบสองคมนะครับ คนก็แห่เปลี่ยนไปเป็นญี่ปุ่นหมดเลย ทั้งๆที่ในความเป็นจริงไม่ใช่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะ มันก็จะเกิดผลเสีย เพราะฉะนั้นพี่โคผมเชื่อว่าเขาไม่นิ่งนอนใจเรื่องนี้แน่นอนนะครับผมในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยก็น่าจะมีอีเวนต์นะครับให้กับ ID อื่นๆนะครับนี่ฮะเราเห็นแล้วเห็นไหม ID ไทยนะครับเริ่มมีอีเวนต์แล้วนะครับเนี่ยนะครับให้เข้าไปโหวตนะครับเพื่อเดี๋ยวอนาคตเนี่ยก็จะจัด Show Time ให้นะครับเหมือนกับประตูอินเดียที่เป็น Show Time เมื่อกี้ แต่อาจจะรูปแบบแตกต่างกันอาจจะแจกฟรีเลยไหมหรือว่าต้องเข้าไปเล่นก่อนเหมือนกับเมื่อกี้นะครับมันก็สุดแล้วแต่พี่โคนะครับหรือในอนาคตนะครับเขาอาจจะแจกเป็น Epic Big Time เหมือนที่เคยแจกพวกซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองชนาธิปสรงกระสินธ์เนี่ยอาจจะแยกได้แล้วสำหรับ ID ไทยโอเคเมื่อก่อนบางคนอาจจะบอกว่าผมไม่ใช่ ID ไทยนะแต่ผมก็ได้ซิโก้ผมก็ได้ชนาธิปอะไรเงี้ยอันนั้นมันระบบเก่านะครับอันเนี้ยมันระบบใหม่มันมีการแยก ID อย่างชัดเจนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาที่ตามมาถ้าเกิดว่าเรามองว่าเป็นรางวัลนะครับก็คือรางวัล Show Time นักเตะไทยลีกนั่นแหละแต่ถ้าการเปลี่ยนแปลงทำให้บางคนที่อาจจะแสวงหาประโยชน์จากช่องโหว่เรียกว่าช่องโหว่ไหมเพราะว่าเราทำผิดวัตถุประสงค์ไงตรงนี้เนี่ยก็อาจจะถูกลงโทษหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยนะครับคุณก็เราก็ไม่ต้องสนใจอะไรก็ได้นะการลงโทษในยะของผมคือว่าสำหรับคนที่ควรจะได้รางวัลอย่างเช่นเราเป็นคนไทยเราควรจะได้ Show Time ไทยที่เขากำลังจะแจกเนี่ยเหมือนกับเพื่อนๆเนี่ยและเราไม่ได้ผมอาจจะเรียกว่าเป็นการถูกลงโทษก็ได้เพราะว่าคุณเปลี่ยนไปประเทศอื่นเองนะครับผมนั่นคือการลงโทษหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดคุณมองว่าผมไม่ได้สนใจเลยหรอก Show Time นักเตะไทยลีกเนี่ยผมไม่สนใจเลยนะผมสนใจแต่ทองจากญี่ปุ่นสัปดาห์ละ25 25ทองอันนั้นก็สุดแล้วแต่นะครับแล้วแต่มุมมองแล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นรางวัลหรือเป็นการลงโทษนะครับ <laughs> สำหรับ Show Time นะครับผมนี่มีนักเตะไทยลีกให้และให้โหวตกันนะครับผมสารภาพเลยนะส่วนตัวผมอะผมเล่นหลาย ID ใช่ปะทุก ID ผมโหวตธีราทรหมดเลยครับ <laughs> คุณได้คะแนนจากผมไปละเยอะมากอ่ะบอกเลยถ้าเกิดใครรู้ว่าผมเล่นเยอะนะครับ <laughs> ผมเลือกธีราทรมาหมดเลยแต่บางคนก็อยากได้ตัวอื่นนะคิสปิมอะไรเงี้ยนะลูคัสคิสปิมอะไรเงี้ยก็คือเล่นดีมากอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดใครได้ติดตามบิสโคลี่ใครได้ติดตามไทยลีกใครได้เชียร์แต่ละทีมในไทยลีกก็คงอยากได้นักเตะที่โชว์ผลงานได้ดีในไทยลีกนะครับแต่ไม่รู้อะส่วนตัวผมก็ลึกๆผมก็อยากเห็นนักเตะ Show Time เป็นนักเตะไทยนะครับผมก็เลยเลือกธีราทรไปหมดเลยนะครับผม แล้วคุณคิดดูว่าคือ Show Time อ่ะดีไม่ดีเนี่ยมันอาจจะมี skill พิเศษให้เราด้วยนะครับผมอยากเห็นเหมือนกันนะครับว่าธีราทรร่างนี้เนี่ยจะเป็นธีราทรที่มี skill พิเศษด้วยเป็น Show Time ที่มี skill พิเศษแล้วคุณคิดดูว่าแบ็คที่มี skill พิเศษมันจะเป็น skill อะไรล่ะครับผมเป็น skill Visionary Pass Bullet Header Phenomenal Finishing Phenomenal Pass หรือครับหรือ Fortress เหรอนะครับผมเชื่อว่าหลายคนคงอยากเห็นธีราทรในเวอร์ชั่น skill นี่ Edge Crossing เพราะฉะนั้นผมไม่มีความคิดอื่นเลยนะครับขออนุญาตนักเตะท่านอื่นๆด้วยที่โหวตนักเตะคนอื่นนะครับแต่ผมอย่างที่บอกผมเลือกธีราทรหมดเลย แล้วผมอยากเห็นธีราทร edge crossing นะครับซึ่งเป็นนักเตะไทยไงผมก็เลยเลือกโหวตธีราทรพี่มุ้ยของเรานี่โอเคเดี๋ยวรู้ผลกันนะครับในอนาคตอันใกล้นี้นะครับว่าผลโหวตจะออกมาเป็นแบบไหนแล้ว Show Time ที่ได้มาเนี่ยพี่โคจะทำค่าพลังเรามาสูงมากแค่ไหนนะครับผมรวมถึงจะมี skill พิเศษให้เราหรือเปล่าเราก็อย่าเพิ่งไปหวังสูงนะครับว่า Show Time ที่เราได้นี้สมมุติว่าธีราทรชนะผลโหวตใช่ปะแล้วมี Show Time มาเราอย่าเพิ่งไปหวังว่าจะมี skill พิเศษ edge crossing มาให้ก็ได้อาจจะมีหรืออาจจะไม่มีก็ได้ก็สุดแล้วแต่พี่โคนะครับ จากเหตุการณ์ในคลิปนี้นะครับผมในวันนี้เนี่ยคุณคิดอย่างไรนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเรื่องไหนครับพี่เรื่องนี้แหละเรื่องในคลิปนี้เนี่ย Show Time ไทยลีกเนี่ยคุณคิดว่ามันคือรางวัลหรือการลงโทษกันแน่ <laughs> แต่สำหรับบางคนที่ไม่ได้คิดว่าอยากได้นะครับก็อาจจะไม่ได้คิดว่าเป็นการลงโทษหรอกแต่ผมมองทุกมุมมองนะครับทุกมุมมองจากทุกๆคนที่เล่นนะครับแล้วตีความเป็นภาพใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับว่าผลพวงนะครับเอฟเฟกที่มันเกิดจากเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรบ้างเองนะครับโอเคสำหรับ ID ไหนที่มีปัญหาไม่มี voting campaign ของไทยลีกแบบนี้นะครับก็ย้อนไปฟังอีกทีหนึ่งนะครับผมที่ผมพูดไปนะครับก็คงไม่พ้นสาเหตุที่ผมบอกแหละถ้าเกิดอยากแก้ปัญหาจริงๆนะครับก็ลองติดต่อไปที่ support นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review ครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.